ฝันเห็นกระจกหรือฝันว่าตนเองได้ส่องกระจก คำทำนาย ท่านจะได้รับเคราะห์จากกรรมเก่า ช่วงนี้ให้ระวังตัวไว้บ้าง จะทำการสิ่งใดต้องคิดให้ดี และต้องทำอย่างระมัดระวังที่สุด ทั้งในเรื่องการลงทุน ลงหุ้นต่างๆ ถ้าไม่จำเป็นควรเว้นไว้สักระยะก่อนจะดี ถ้าฝืนทำอาจจะขาดทุนเสียชื่อเสียง การงานจะติดขัด แต่ถ้าหากท่านฝันเห็นกระจกสีต่างๆ หลากหลายสี ถ้าเป็นเช่นนี้ ท่านจะได้รับโชคลาภทางการงาน และอาจจะมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่ หรือได้รับการยกย่องชื่อเสียงเกียรติคุณในเร็ววัน ดวงความรัก คนโสดได้แต่รอแล้วรอเล่า ยังไม่เจอคนที่โดนใจ คงต้องใจเย็นอย่างที่โบราณท่านว่าไว้ ช้าๆได้พร้าเล่มงาม คนที่มีคู่ครองแล้ว ช่วงนี้ความรักของท่านกำลังสดใส แต่ก็อย่าให้เกิดปัญหารถไฟหลายๆขบวนมาชนกันล่ะ เดี๋ยวจะงานเข้าไม่รู้ตัว ดวงการงานการเงินสำหรับท่านทำธุรกิจที่ต้องให้เครดิตจะเกิดมีปัญหาผิดนัดการจ่ายหรือมีโอกาสถูกฉ้อโกงได้ ท่านที่เป็นลูกจ้างมีความเสี่ยงที่จะเปลี่ยนงานออกจากงาน บางทีถึงขั้นตัดสินใจเปลี่ยนอาชีพไปเลยก็เป็นไปได้ เลขเด็ดเลขมงคล เก้าเจ็ด สี่เจ็ด ศูนย์เจ็ด เก้าสี่เจ็ด หกหกเจ็ด